เหมือนเราขมิบไปแล้วหมื่นครั้งล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เอาละเราจะเริ่มกันแล้วนะคะ ตื่นเต้นแอบเขินคุณหมอนิดๆ
ว้าวคุณพลอยนี่ลูกสี่จริงๆเหรอคะ เพราะว่าน้องอะยังสวยมากเลย
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
ต้องขอบคุณคุณหมอที่ทำคลอดให้ด้วย <laughs> เราต้องดูสาวนะคะ สาวตั้งแต่แบบใบหน้าและน้องสาวของเราก็ต้องสาวไปด้วย อ้าวหมอเจ็บ อ้าวหมอเจ็บ ต้องสาวก็สาวให้สุดนะจ๊ะ ทุกคนเหลืออีกเดือนกว่านะคะ subscribe ของเราถ้าครบล้านเมื่อไหร่ สับจริงแจกจริงนะทุกคน ช่วยกันกดเยอะๆใช่ไหม
ช่วยกันนะ
กดอะไรกดอะไร
Subscribe and share ด้วยนะครับ
อ่าแม่จะได้แจกทองนะคะ เหลืออีกเดือนกว่าแล้วนะ ตอนนี้ครึ่งทางแล้ว จะได้หรือเปล่าเนี่ย จะได้แจกไหมเนี่ย กดกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ หลังบ้านพลอยนะคะ วันนี้แม่จะพาสาวๆมาดูแลตัวเองกันค่ะ คือจริงๆแล้วแบบบอกเลยว่าเรื่องการแบบดูแลตัวเองอะไรเงี้ย ตอนนี้พลอยก็จัดเต็มนะ อย่างร่างของเราเนอะ เราก็ต้องแบบดูแลต้อง maintenance กันใช่ไหมคะ บอกเลยว่าพลอยเนี่ยเป็นคุณแม่ลูกสี่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลแบบหัวจรดเท้านะคะ <laughs> เราก็จะดูแลตัวเองทุกอย่างทุกสิ่งอย่าง แล้วก็วันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องดูแลค่ะ ยิ่งเป็นสาวๆเป็นผู้หญิงอย่างเราเนาะ จุดซ่อนเร้นหรือว่าน้องสาวเราเนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญนะ คือจริงๆแบบมันก็เป็นเรื่องที่แบบเอ้ยอาจจะแบบเฮ้ยจะจะดีเหรอ จะแบบว่าเป็นเรื่องที่บางคนอาจจะมองข้ามไป แต่ว่าอย่างพลอยอ่ะก็รู้สึกว่าเราใช้ร่างมาก็เยอะใช่ไหม เราใช้งานเราคลอดลูกธรรมชาติด้วย พลอยเองก็คลอดลูกธรรมชาติถึงสี่คนด้วยกัน ก็เลยแบบแอบเล็งๆอยู่แล้วว่าว่าตรงเนี้ยจุดซ่อนเร้นหรือว่าน้องสาวของเราเนี่ยเราก็ต้องดูแลให้ดีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนเนี้ยเขาก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ นวัตกรรมดีๆมาเยอะแยะเลยที่พลอยศึกษามาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยน่าสนใจเพราะว่าดูจะแบบง่ายแล้วก็ไม่เจ็บ แต่ว่าวันเนี้ยเดี๋ยวจะพามาพามาดูด้วยกันเลยว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับการที่เราจะดูแลน้องสาวของเรา วันนี้พลอยนัดคุณหมอไว้แล้วก็นี่มาอยู่ที่นี่แล้ว THE KLINIQUE นะคะ คือที่เนี่ยเขามีโปรแกรมตอนนี้ที่เป็นนวัตกรรมมาใหม่เลย มีเครื่องที่ทำ มินิรีแพร์ คือการ repair เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่แบบเป็นเรื่องใหญ่อะต้องแบบต้องผ่าตัดต้องเจ็บตัวต้องพักฟื้น แต่ตอนนี้คือเขาบอกว่าไม่เจ็บเลยสำหรับนวัตกรรมเครื่องตัวนี้นะ แล้วก็มาทำเนี่ยเหมือนแบบเหมือนแค่มาออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ย คือดูแล้วแม่รู้สึกว่าเอ้ยแม่ได้อย่างเงี้ยแบบไม่น่ากลัว คือเราอยากจะดูแลตัวเองอย่างที่บอกนะคะว่าหัวจรดเท้าเราต้องแบบดูแลและยิ่งแบบ ตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะสำหรับสาวๆ อย่ามองข้ามหรือว่าอย่ามองว่ามันแบบเป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องที่เราแบบปล่อยผ่านอะไรเงี้ยไม่ได้ ยิ่งแบบสิ่งสำคัญของเราน้องสาวของเราเนี่ยก็ต้องยิ่งดูแลเป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แหละ ถึงเวลาละที่แม่จะมาลองดูนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอคุณหมอกันก่อนเนาะก่อนจะทำอะไรเราต้องปรึกษาคุณหมอ พร้อมสุดๆ เดี๋ยวตามไปเจอกันนะคะ พี่เขาบอกว่าคุณหมอให้ไปเปลี่ยนชุดรอก่อนเลย งั้นเดี๋ยวแม่ขอเข้าไปเปลี่ยนชุดรอก่อนเลยนะคะ คือแบบชอบคลินิกที่นี่มาก เพราะว่าหรูหราอลังการมากดูสิ ทางเดินยาวๆ เขามีห้องทรีทเมนต์หลายทรีทเมนต์เลยนะ เพราะที่นี่เขาแบบดูแล ทุกสิ่งอย่างนะคะ งานผิวงานอะไรก็มีหมด ขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวจะ consult กับคุณหมอนะคะ ห้องไหนเอ่ยนี่ห้องนี้ ห้องนี้เลย mini repair ของแม่ อ่ะ เดี๋ยวขอตัวเปลี่ยนชุดก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้พร้อมมาก สบายมากห้องทรีทเมนต์เขาก็แบบใหญ่โตอลังการนะคะ รู้สึกโอเค <laughs> รู้สึกว่าอ่ะมันต้องดี
สวัสดีค่ะคุณพลอย
สวัสดีค่ะคุณหมอ แอบตื่นเต้นนิดหน่อย คือจริงๆที่เขาบอกว่าทำเนี่ยเหมือนแบบแช่ออนเซ็นคือประมาณนั้นเลยปะคะ
ออนเซ็นจริงๆคุณพลอยเพราะว่าข้างในอ่ะความรู้สึกจะแค่อุ่นๆค่ะการปล่อยพลังงานอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกอุ่นๆแล้วก็ไปกระตุ้นบริเวณเยื่อบุในช่องคลอดให้เกิดการกระชับค่ะ
อืม ขาวขึ้นด้วยปะคะ
ขาวขึ้นด้วยค่ะ
บอกว่ามันจะแบบน้องสาวเราจะจะดูดีขึ้น
เพราะว่าการรักษาเราจะรักษาทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอก ตัวข้างนอกเนี่ยจะช่วยในเรื่องของรูปลักษณ์ด้วยให้ทรงมันสวยขึ้นแล้วก็สีดีขึ้นค่ะข้อดีของเครื่องนี้เลยคือใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ได้ปกติหมดเลย
อืม ไม่ต้องพักฟื้นอ่ะวันนี้ก็น่าจะพร้อมละ
พร้อมค่ะสบายใจได้
คุณหมอมีอะไรแนะนำให้พลอยอีกไหมคะ
โอ้ยคุณพลอยชิลมาก
คือจริงๆก่อนทำมันก็ไม่ต้องเตรียมอะไรไม่ต้องเตรียมอะไรเลยนะ
เออต้องเตรียมตัวอะไรมาหรือเปล่าใช
แม่ก็ไม่ได้เตรียมตั่วอะไรมาเลยนะ เพราะว่าคือทางคลินิกเขาจะดูแลให้หมดเออ
ขอแค่ไม่เป็นรอบเดือนในวันที่จะมาเฉยๆค่ะที่เหลือแบบเราจัดการดูแลให้ทุกอย่าง
อ่า เราต้องดูแลนะคะ หัวจรดเท้าและยิ่งแบบน้องสาวบางคนแบบ รู้สึกว่าเป็นเรื่องแบบเอ้ยน่าอายจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งสำคัญนะแม่ว่าสาวๆต้องแบบต้องต้องลองมาศึกษากันเนาะและยิ่งพอเราแบบเป็นแม่อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอย่างเพื่อนๆหรือบางคนก็เคยมีที่แบบแม่บางคนคลอดลูกแล้วเกิดแบบเหมือนฉี่เล็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือบางคนเขาเขามีปัญหา
อืม
แต่อย่างเราอะยังไม่ถึงขั้นมีปัญหา
ค่ะ
แต่เราก็รู้สึกว่าเออเราก็กันไว้ก่อนอะไรที่มันแบบ maintenance กันได้ ดูแลกันได้เราก็ต้องทำเนาะ
ใช
ซึ่งทำจ่ริงๆก็คือแค่แบบสามครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือเขา recommend จากอันนี้จาก paper เลยค่ะว่าอ่าหนึ่งครั้งหมายถึงคอร์สใหญ่เนี่ยสามารถทำสามครั้งต่อเนื่องกัน แล้วก็เห็นผลยาวนานเป็นปีค่ะคุณพลอย
แอบอยากถามได้ไหมคะเออค่ะค่ะ
อ่ะอยากถามอันนี้อันนี้เขาแบบไม่เคยมีลูกเขาก็สนใจ
เออ เออใช่แบบทำมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะไรอย่างงี้
เขาก็สนใจ เออใครเหมาะสมจะทำบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
จริงๆอายุเนี่ยเราไม่ได้มีจำกัดเลย แค่เรารู้สึกว่าเราเริ่มมีปัญหา อย่างเช่นเริ่มแบบโอเคช่องคลอดไม่ค่อยกระชับอยากจะเสริมความมั่นใจ
อืม
อายุเท่าไหร่ก็ได้ ค่ะ แล้วก็หรือว่าบางคนข้างในไม่มีปัญหาแต่ข้างนอกอ่ะเอ้ยเราไม่มั่นใจเลยสีไม่สวยทรงไม่สวยก็เข้ามาปรึกษาก่อนได้ค่ะ
อืมคืออย่างเรื่องของน้องสาวแบบบางทีเขาก็บอกว่าแบบให้ขมิบอะไรเงี้ยคือจริงๆแบบคุณหมอก็แนะนำพลอยตั้งแต่แบบว่าเราคลอดลูกแล้วเราคลอดธรรมชาติด้วยไงคุณหมอก็จะบอกให้ขมิบบ่อยๆหรือแต่อันเนี้ยคือแบบไม่ต้องขมิบกันอีกแล้วใช่ไหม
เหมือนเราขมิบไปแล้วหมื่นครั้งล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เหมือนทำให้ firm อะเนาะมันกระชับ firm เหมือนเราออกกำลังกายนั่นแหละไม่อยากเป็นแม่อยากเป็นพี่สาวแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองทุกส่วนสัตว์นะคะอ่ะเดี๋ยวดูกันว่าแม่จะชิลแค่ไหนให้อยู่ดูนิดนึง <laughs> เออว่าแบบจะมีเสียงอ้ายหมอเจ็บอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเดี๋ยวตามมาดูด้วยกันนะคะวันนี้ exclusive สุดๆเอาละเราจะเริ่มกันแล้วนะคะตื่นเต้นแอบเขินคุณหมอนิดๆ <laughs> อ่าคุณหมอพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่า โอเคพลอยก็พร้อมละอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ
โอเค ก่อนที่ใดๆเราจะเริ่มนะคุณพลอยหมอจะให้ดูอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยค่ะมันจะเป็นอุปกรณ์ที่
ค่ะ
sterile นะเซตมาแบบคนต่อคนไม่ใช้ร่วมกัน
อ่าคือใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งเลย
ใช่มั่น ใช่มั่นใจได้ว่าแบบไม่ติดเชื้อใดๆแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะขออนุญาตนะคะคุณพลอยหมอจะเริ่มเนาะว้าวคุณพลอยนี่ลูกสี่จริงๆเหรอคะ
แล้ว ค่ะ โอ้ย
เพราะว่าน้องอะยังสวยมากเลย
จริงเหรอ
จริงจริงจริงอืมถ้าไม่บอกหมอนะอุบอิบนะเราก็จะนึกว่าเป็นเคสแบบสาววัยใสแค่มาแบบ maintenance เบา
โอ้ย นั่นแหละเราก็ต้องดูแลต้องขอบคุณคุณหมออาจจะขอบคุณคุณหมอที่แบบที่เราคลอดลูกอะไรเงี้ยแผลเผลออะไรเงี้ยโอเคใช่ไหมคะ
ๆแผลโอเคมากเขาเย็บเนียบมากค่ะ
เนาะต้องขอบคุณคุณหมอที่ทำคลอดให้ด้วย <laughs> เราต้องดูสาวนะคะสาวตั้งแต่แบบใบหน้าและน้องสาวของเราก็ต้องสาวไปด้วยเออ
อืม
ต้องสาวก็สาวให้สุดนะจ๊ะ <laughs> ประมาณนั้น
เออจริงๆแล้วอะค่ะคุณพลอยคือเราอะอาจจะเข้าใจผิดนะว่าตัวที่เครื่องที่ทำยกกระชับช่องคลอดนะคะมันจะต้องทำในคนที่คลอดลูกเท่านั้นจริงๆมันสามารถทำในคนที่ผ่าคลอดก็ได้เป็นเพราะว่าสาเหตุก็คือเวลาที่เราผ่าคลอดนะคะมันเกิดจากการที่เวลาเราท้องอะมดลูกมันถูกกดเบียดภายในผนังช่องคลอดนานๆมันก็เลยทำให้ปัญหาปัสสาวะเล็ดอาจจะเกิดขึ้นมาในภายภายภาคหน้า
เออ ค่ะ อ๋อ อื
อ่าเกิดขึ้นมาตามหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม คือไม่ได้เกี่ยวว่าแบบคือเออจะต้องคลอดธรรมชาติแล้วมาทำอะไรเงี้ยคือมันเหมือนว่าแบบจริงๆพอเราท้องปุ๊บแบบตรงบริเวณนั้นนะเขาก็เตรียมตัวที่ว่าจะต้องแบบคลอดธรรมชาติออกมาแต่พอเราไม่ได้คลอดธรรมชาติออกมาเราผ่าคลอดแต่แต่ตรงนั้นเขาก็
อ่า แต่ตรงนั้นก็กว้างไปแล้ว
ก็ก็กว้างไปแล้ว <laughs> ก็คือแบบก็เตรียมตัวไปแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆคือมันก็ได้หมดคือทุกคนไม่ว่าจะคลอดธรรมชาติหรือว่าผ่าคลอดหรือจริงๆสาวๆก็ได้เพราะจริงๆสาวๆก็มาทำกันเยอะใช่ไหมคะ
ผ่าคลอดค่ะ สาวๆมาทำกันเยอะค่ะเพราะว่าบางคนอ่ะไม่เคยคลอดลูกแต่ว่ามีปัญหาเช่นปัสสาวะเล็ดหรือว่าภาวะเอ่อช่องคลอดแห้งเครื่องเนี้ยก็สามารถช่วยได้เหมือนกันค่ะคุณพลอย
อือหือ จริงๆ ตอนนี้มีตัวช่วยดีๆ แบบนี้นะ แล้วก็ไม่เจ็บเลย จะบอกว่ามันแบบมันชิลมากเนี่ยพลอยสามารถพูดคุยกับทุกคนได้นะคะ แล้วก็คุณหมอก็เป็นกันเองน่ารักมากเลย ทำให้เรารู้สึกแบบรู้สึกผ่อนคลายสบายไปด้วยนะคะ ก็เหมือนออนเซ็นจริงๆอ่ะ คือไม่เจ็บเลย เลยสักนิดเดียว สบายๆนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับการทำ มินิรีแพร์สมัยนี้คือเป็นอะไรที่แบบนวัตกรรมดีๆแบบนี้ ต้องมาจัดต้องมาโดน เพราะถ้าเราไม่สวยวันนี้เราจะสวยเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ <laughs> พร้อมกันหรือยังนะพร้อมกันแล้วก็ตามแม่มาเลยเพราะแม่รู้สึกว่ามันโอเคมากสำหรับครั้งแรกนะคะ แล้วก็น่าจะดีอ่ะ เดี๋ยวรอมาดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง โอเค ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนชุดแล้ว ถือว่าแบบชิลมากแบบมากกว่าที่พลอยคิดไว้เยอะเลยอ่ะ คือเหมือนมาทำแบบ beauty สวยๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่แบบน่ากลัวหรือเจ็บแต่อย่างใด เหมือนมาออนเซ็นนะ เออ มินิรีแพร์คือแบบดี บอกเลยทุกคนว่าดี ต้องแบบต้องมาต้องมาศึกษาต้องมาลองดูนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองมาที่ The Klinique อย่างอันเนี้ยพลอยทำครั้งแรก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูถ้ามารอบหน้า เดี๋ยววันนี้กลับไปแล้วก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะกลับมาทำรอบที่สองนะคะ คอร์สหนึ่งก็จะมีอยู่สามครั้งอะไรประมาณนี้เอาวันนี้เดี๋ยวจะกลับกันละ แล้วเดี๋ยวมารอบหน้า เดี๋ยวมาตามมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาแล้วนี่มาตามนัดรอบที่สองนะคะ มา The KLINIQUE วันนี้พลอยมาสาขาสยาม The KLINIQUE เขามีหลายสาขามาก แล้วก็เราจะแวะสาขาไหนก็ได้ทำนัดได้เลย พอดีวันนี้ทำงานแถวนี้ก็เลยมาสาขานี้ มาตามนัดก็คือประมาณแบบสิบวันได้ จริงๆแล้วแบบ เจ็ดถึงสิบ วันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำรอบสองได้ มาดูกันว่าเป็นยังไง สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
<laughs> กลับมาเจอกันอีกแล้ว
อ่าใช่ใช่เป็นยังไงบ้างคะสำหรับทำครั้งแรกไปแล้ว
ก็จริงๆพลอยก็แบบรู้สึกว่าแบบมันก็จริงๆแบบเหมือนเหมือนแบบ fit and firm ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อื มอืมอืม
อ่ะไม่ต้องพูดมากเอาเป็นว่าแม่ว่าแบบมันแบบปังอยู่ปังอยู่ <laughs> เออรู้สึกว่ารู้สึกว่าดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
ค่ะจริงๆถ้าในบางกรณีอ่ะบางคนอาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลแต่ว่าของคุณพลอยอ่ะแบบเป็นคนที่ตอบสนองเร็วก็จะเริ่มเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ
อือหือ อืม
ค่ะแล้วก็บางคนอาจจะเจอปัญหาเช่นมีตกขาวบ้างวันสองวันหลังทำซึ่งเป็นเรื่องปกติค่ะเนาะเนาะ
อืมใช่เออมันง่ายจังเลยอะแบบรู้อย่างนี้แบบเออน่าจะมามาทำตั้งนานแล้วหรือมาดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆอะไรอย่างเงี้ย
มาเร็วๆค่ะ
ก็ดีเพราะจริงๆใช้เวลาก็ไม่นานเลยเนาะเราทำกันครั้งที่แล้วแล้วก็นี่ก็ครั้งที่สองแล้วอ่ะวันนี้ก็คิดว่ามันจะต้องดีขึ้นใช่ไหมคะปกติคือถ้าสามครั้งครบเนี่ยจะแบบ
ว้าวเลย
จะจะว้าวเลยใช่ไหมเออแต่จริงๆเพราะว่าก็แบบครั้งแรกก็ก็แอบรู้สึกแล้วนะเราก็รู้สึกว่าอ่ะมันดีขึ้นแหละอ่ะเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปทำก่อนแล้วทำเสร็จวันนี้ยังไงรอบหน้ารอบที่สามก็อีกไม่นานจริงๆใช้เวลาทั้งหมดก็แทบไม่ถึงเดือนอะเพราะว่าประมาณสิบวันสิบวันเนาะก็ประมาณเดือนหนึ่งพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
ใช่ค่ะ อืม
complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
โอเค ตอนนี้ก็จะเป็น process ที่เราจะเริ่มการรักษาครั้งที่สองนะคะ
ค่ะ
เนาะหมอขออนุญาตนะคุณพลอย
ค่ะ
ถ้าจากที่หมอประเมินนะสีอะดีขึ้นเลย แค่ครั้งเดียว
อุ้ย
ว้าวมากว้าวมาก แล้วก็เดี๋ยวตอนที่หมอจะเริ่มรักษาข้างในอะค่ะ หมอจะใส่อุปกรณ์ คุณพลอยอาจจะรู้สึกถึงความแน่นขึ้นกระชับขึ้น เป็นเพราะว่ามันเริ่มเห็นผล ผิวหนังบริเวณเยื่อบุช่องคลอดมันกระชับขึ้นค่ะ
เออคุณหมอบอกว่าว้าวอยู่ใช่ไหมมีความเปลี่ยนแปลงนะคะจากครั้งแรกเดี๋ยวเราทำเลยเพราะว่าใช้เวลาไม่นานนะจริงๆรอบนี้ชิลดูมือถือหลับรอได้เลย <laughs> เสร็จแล้วค่ะชิลมากเลยอ่ะคือครั้งที่สองแบบชิลกว่าครั้งแรกอีก <laughs> รู้สึกแบบชิลสบายมากเลยนะคะโอเควันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าเดี๋ยวอีกเจ็ดวันเจอกันนะคะคุณหมอ
ได้เลยค่ะ
<laughs> โอเควันนี้เจอกันสวัสดีค่ะ
ได้เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่ก็จะมาอัปเดตกันนิดนึงว่าตอนนี้ก็ทำโปรแกรม มินิ รีแพร์ ไปครบแล้วนะคะครบทั้งสามรอบเรียบร้อยแล้วก็ไปทำกับคุณหมอมาแล้วนี่ก็แบบเพิ่งกลับมาเชียงใหม่นะคะก็จริงๆพลอยก็รู้สึกว่ามันแบบมันดีนะดีจริงๆค่ะคือแบบมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะแล้วก็อย่างที่บอกคือแบบถ้าใครได้ดูตั้งแต่เราอัปเดตกันตอนแรกเลยก็คือตอนทำก็แบบชิลๆง่ายๆแบบเหมือนไปออนเซ็นเลยจริงๆไม่ได้รู้สึกเจ็บหรือว่ามีอะไรที่เราจะต้องกังวลใจอะไรเงี้ยหลังจากทำก็ใช้ชีวิตได้ปกตินะคะพลอยก็ยังแบบออกกำลังกายหรือว่าทำ activity อะไรของพลอยปกติได้ทุกอย่างเลยแต่เรื่องของผลลัพธ์นี่สิคือเป็นอะไรที่เราก็รู้สึกว่าประทับใจขึ้นเรื่อยๆนะจากแบบครั้งแรกครั้งที่สองแล้วล่าสุดครั้งที่สามคือแบบคุณหมอแบบเปลี่ยนหัวด้วยหัวไซส์ที่เราได้ใช้อะไรเงี้ยมันก็เล็กลงกระชับมากขึ้นจากครั้งที่สองคือดูภายนอกมันก็สีดีขึ้นอะไรเงี้ยมีความแบบชมพูมีความแบบเออน้องสาวแบบดูหน้าตาเฟรชชี่ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้เราก็ happy นะบอกเลยว่าเป็นปลื้มนะคะรู้สึกว่ามันดีอะไรเงี้ยสุดปังเลยทุกคนขอบอกว่าแม่รู้สึกว่าปังมากนะคะ <laughs> การที่เราดูแลตัวเองเรารู้สึกว่าสิ่งที่จะแบบอยู่กับเราไปตลอดอะไรเงี้ยก็คือตัวเรานั่นแหละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบ maintenance ดูแลรักษาตัวเองทั้งแบบสุขภาพเนาะภายนอกภายในน้องสาวจุดไหนก็ตามเราก็ต้องแบบดูแลให้ดีนะคะตอนนี้คือทุกสิ่งอย่างจริงๆเนี่ยเนี่ยก็เตรียมไปออกกำลังกายนี่เดี๋ยวจะไปออกกำลังกายต่อนะคะสุขภาพก็สำคัญเอาเป็นว่าแบบ happy มากนะคะแล้วก็ฟินมากรู้สึกว่ามันดีเอาไปร้อยดีเลยค่ะ <laughs> โอเคยังไงก็มาอัปเดตกันเนอะคลิปนี้ก็จะจบลงเท่านี้แหละก็คือว่ายังไงถ้าพลอยต่อไปมีอะไรดีๆมีเรื่องราวอะไรที่แบบสาวๆต้องรู้มันเป็นอะไรที่แบบเราจะต้องเอามาแชร์กันอะไรเงี้ยก็จะเอามาแชร์ให้ดูกันเรื่อยๆอีกนะคะมีคนก็จะถามมาเยอะว่าเราดูแลตัวเองยังไงเราก็ต้องฟิตนะคือความ fit and firm เนี่ยเราจะต้องแบบ เราต้องสู้ค่ะเราต้องแบบไม่เป็นสองรองใคร เรื่องนี้คือแม่บอกเลยว่าแม่ก็ทำให้เป็นรูทีนละค่ะ เราพยายามบางครั้งแบบดูแลตัวเองกันนะคะ อย่างสุดท้ายแล้วว่าเราต้องอยู่กับตัวเราอะค่ะ เป็นอะไรที่เราต้องรักเขาแล้วก็ดูแลเขา maintenance เขาให้ดีนะคะ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยสำคัญที่สุดที่จะอยู่กับเราไปแสนนานนะจ๊ะ อยากให้ทุกคนสวยๆปังๆกันนะคะ โอเค งั้นวันนี้พลอยลาไปก่อนนะ ยังไงถ้าใครติดตามแล้วชอบ ไลค์ แชร์ Subscribe พลอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะจ๊ะ หันมาดูแลตัวเองกันนะสาวๆ ไปละค่ะ บ๊ายบาย